เราพยายามสร้างสังคมแห่งความสุขให้เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับผมพยายามทำคอนเทนต์เรื่องบวกพยายามทำคอนเทนต์ในเรื่องที่ดูแล้วสบายตาฟังแล้วสบายใจนะครับดูแล้วมีประโยชน์และก็แฝงกับการผ่อนคลายการเที่ยว สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับกดทัวร์ตามใจวันนี้อยากมาพูดสั้นๆแค่นี้แหละฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมาพูดเรื่องที่ดังๆกันตอนนี้นะครับก็คือเรื่องของตำรวจเรื่องของผู้กำกับโจ้ผมอยากให้ทุกท่านเนี่ยแยกประเด็นออกนะครับระหว่างผู้กำกับโจ้กับตำรวจทั่วไปแยกประเด็นออกระหว่างตำรวจบางท่านกับตำรวจส่วนมากนะครับไม่อยากให้เหมารวมนะครับเพราะในคนเรานะครับทุกวงการมีทั้งคนดีและคนไม่ดีนะครับและบางทีนะครับแม้กระทั่งคนคนเดียวนะครับก็ทำในเรื่องที่ดีก็มีนะครับทำเรื่องไม่ดีก็มีในคนคนเดียวกันเพราะฉะนั้นเรื่องที่เขาทำดีเราก็ต้องว่าดีทำไม่ดีก็ว่าไม่ดีแค่นั้นเองครับเราอย่าไปเหมารวมคนอย่าไปเหมารวมว่าคนอาชีพนั้นต้องเป็นคนเลวทั้งหมดนะครับผมไม่ได้ออกมาพูดเพื่อเพื่อตำรวจเพราะผมเองก็ไม่ใช่ตำรวจแต่ผมออกมาบอกว่าทุกคนไม่ว่าอาชีพไหนเหมือนเหมือนเรานี่ครับเราทำทัวร์นะครับคนทำอาชีพทัวร์ก็มีทั้งแบบที่เคยได้ข่าวว่าไปลอยแพลูกค้าบ้างไปนู่นนี่บ้างและมีทั้งแบบที่ว่าพาไปเที่ยวแล้วลูกค้าประทับใจมันมีหมดนะครับมันมีหมดเพราะนั้นผมไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งภายในสังคมมากกว่านะครับเพราะงั้นอยากให้ทุกคนนะครับมองในแง่ดีแล้วก็อันไหนที่ไม่ดีเราก็ว่าไม่ดีคนไหนไม่ดีเราก็ว่าคนนั้นไม่ดีอย่าเหมารวมนะครับวันนี้ผมมาใช้ที่ทำการของเทศบาลนครตรังในการถ่ายทำในท้องถิ่นเหมือนกันฮะท้องถิ่นแต่ละที่ก็มีทั้งคนดีคนไม่ดีเราก็อย่าไปเหมารวมนะครับผมสัมผัสกับท่านท่านหลายท่านนะครับที่เป็นนายกเทศบาลที่เป็นนายกอบตที่เป็นสสผมสัมผัสมาหลายท่านนะครับบอกตรงๆว่ารู้จักเป็นการส่วนตัวมีทั้งที่แบบดีและไม่ดีนะครับทุกอาชีพเหมือนกันหมดครับเหมือนกันหมดเพราะนั้นเราอย่าไปเหมารวมนะครับเราพยายามสร้างสังคมแห่งความสุขให้เกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับที่นี่จังหวัดตรังนะครับผมพยายามทำคอนเทนต์เรื่องบวกพยายามทำคอนเทนต์ในเรื่องที่ดูแล้วสบายตาฟังแล้วสบายใจนะครับดูแล้วมีประโยชน์และก็แฝงกับการผ่อนคลายการเที่ยววันนี้เหมือนกันผมออกมาพูดในเรื่องของของประเด็นที่ร้อนแรงมากซึ่งไม่อยากให้ทุกคนไปโฟกัสแล้วแล้วแล้วมีความรู้สึกที่แย่กับอาชีพตำรวจนะครับส่วนตำรวจที่แย่เราก็ว่ากันไปเป็นรายๆไปนะครับว่าเป็นรายๆไปดีกว่าวันนี้อยากมาพูดสั้นๆเพื่อให้ทุกคนเนี่ยออกมาหาสิ่งดีๆออกมาสื่อสารสิ่งดีๆกันนะครับผมอยากให้ใครที่ทำคลิปลงเฟซส่งไลน์อะไรต่างๆนี่ครับเรามาส่งเรื่องดีๆกันดีไหมครับเรามาบอกต่อในเรื่องดีๆอย่างเช่นท่านทราบไหมครับว่าโอลิมปิกไทยเราเนี่ยเราได้เหรียญมากี่เหรียญใครบ้างที่ทำชื่อเสียงให้กับเมืองไทยท่านทราบไหมเรามาดูที่เรื่องพระเกจิอาจารย์ ชื่อดังสมัยนี้มีรูปไหนบ้างเหมือนเหมือนจังหวัดตรังผมเนี่ยพระครูอดุลเนี่ยฮะเป็นพระที่ทุกคนให้การยอมรับว่าเป็นอริยสงฆ์นะครับเนี่ยฮะเราหาสิ่งดีๆสิ่งเบิกบานมาสื่อสารกันดีกว่าครับส่วนเรื่องแย่ๆเราก็รับรู้ไว้แต่เราอย่าไปโฟกัสกับมันเพราะจะทำให้ชีวิตเราจะทำให้คนรอบข้างเรารู้สึกแย่ไปด้วยในภาวะเศรษฐกิจที่เป็นอย่างนี้อยู่แล้วครับเพราะงั้นเรามาหาพลังบวกกันดีกว่าครับเราหาสิ่งดีๆมาเผยแพร่กันมาพูดคุยกันสิ่งไหนแย่ๆเราก็หลีกเลี่ยงนะครับแต่เราก็ติดตามเดี๋ยวพอเราไม่ติดตามเขาก็มวยหมกเม็ดนู่นนี่อีกเพราะงั้นเราก็ติดตามติดตามดูซิว่าทำถูกต้องไหมดูซิว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้องหรือเปล่าเราก็ติดตามแต่เราอย่าเอามาเป็นเรื่องหลักของชีวิตเราเราหาเรื่องหลักของชีวิตเราเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีๆดีกว่าครับเป็นเรื่องที่ให้สังคมรู้สึกบันเทิงทัวร์เราก็บันเทิงคือผมไม่ได้หมายถึงว่า <laughs> ต้องเต้นต้องดิ้นนะครับหมายถึงว่ารู้สึกเบิกบานนะครับแล้ววันหลังผมจะพาท่านไปเที่ยวนะครับบางจังหวัดก็สามารถเดินทางได้เที่ยวได้บางจังหวัดก็ยังต้องควบคุมอย่างมากอยู่บางจังหวัดฉีดวัคซีนแล้วก็ลดระดับลงผมก็ฉีดสองเข็มแล้วนะครับเพราะว่าผมทำอาชีพทัวร์เราถือว่าด่านหน้าฉีดสองเข็มแล้วแต่ผมก็ยังต้องสวมแมสนะครับผมยังไปไหนมาไหนก็ต้องป้องกันนะครับเพื่อความปลอดภัยให้มากขึ้นนะครับเพราะงั้นเราไปเที่ยวเที่ยวได้ครับแต่เราก็ต้อง save ตัวเองด้วยนะครับไม่ใช่ว่าสองเข็มแล้วจะไม่ติดแต่ว่าอาการจะเบาลงแค่นั้นเองนะครับส่วนเรื่องสมุนไพรอะไรต่างๆผมจะมีอะไรมานำเสนอเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะอยากส่งเสริมเรื่องสมุนไพรไทยนะครับอยากเสนออะไรที่เป็นไทยๆอยากเสนออะไรที่เป็นบ้านเกิดนะครับอาจจะเรียกว่าชาตินิยมก็ว่าได้เพราะว่าเรามองว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วครับต่างชาติก็อยากจะมาเพราะฉะนั้นนะครับรักเมืองไทยเชิดชูเมืองไทยแล้วเชิดชูคนไทยที่ทำดีด้วยกันนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ